สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็คงเป็นประเด็นในส่วนของเอ่อทุเรียนนะครับที่พี่น้องเกษตรกรได้แจ้งมาว่าให้รายการของเรานั้นได้นำเสนอประเด็นในเรื่องของข้อมูลด้านการตลาด คือเป็นเรื่องของการติดตามข้อมูลตามสถานการณ์ และก็นำมาเสนอให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รับทราบบ้าง พี่น้องเกษตรกรครับเรื่องนี้โดยปกติทุกๆปีเนี่ยเราก็จะดำเนินการอยู่แล้วแต่ว่าเนื่องจากในช่วงเวลานี้เป็นช่วงของการ เอ่อเปิดฤดูกาลเข้าสู่การตลาด เพราะฉะนั้นในเรื่องของราคานั้นก็อยากจะนำเรียนว่า บางครั้งเนี่ยมันมีทั้งผลบวก และก็ผลลบ หมายความว่าอย่างไรก็หมายความว่าในบางครั้งการที่เรานำเสนอไปนั้น เหมือนกับเป็นการชี้นำหรือ เป็นข้อมูล ซึ่งมันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ ไปในทางที่ดีขึ้นพูดกันง่ายๆว่าสมมติวันนี้ เรามีราคามาราคาหนึ่ง เราก็บอกไว้ว่าราคานี้แต่ความจริงแล้วผู้ที่ต้องการทุเรียน ที่ต้องการมากก็อาจจะยอมต้องสู้ราคากันขึ้นไป หรือบางครั้ง ในกรณีที่เขาอ่าน การตลาด แล้ว สถานการณ์การตลาดไม่ค่อยสดใสอาจจะมีการปรับราคาลงเพราะฉะนั้นในประเด็นตรงนี้จึงค่อยๆนำเสนอเป็นประเด็น ข้อมูลที่เราได้มาและเป็นข้อมูลที่ ควรจะถูกต้อง ก่อนอื่นก็อยากจะนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าในระบบการตลาด ที่ ในไม้ผลเพื่อการส่งออกนั้นทุกอย่างก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตามความต้องการของตลาดกับปริมาณผลผลิตที่เข้าสู่ตลาด ยามใดก็ตามเมื่อใดก็ตามที่ผลผลิตเข้าสู่ตลาดน้อย การแข่งขันสูงขึ้นความต้องการสูงขึ้นราคาก็ย่อมเป็นไปในทางที่บวก ก็เราก็ดูอย่างกรณีของทุเรียนนะครับ ช่วงที่ผ่านมากระแสข้อมูลก็บอกว่า ปีนี้ราคาทุเรียนไปถึงสามร้อยบาท ไปถึงสามร้อยบาทก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่า เอ่อเป็นกรณีที่ เราทราบกันอยู่แล้วว่ากรณีบรรดาผู้ส่งออกหรือผู้ต้องการทุเรียนเนี่ย ก็ซื้อเพื่อเปิดประเด็นเปิดตลาดไป เพราะฉะนั้น มันไม่ใช่เป็นส่วนของราคาทั้งหมดนะครับ เราจะเห็นภาพบางอย่างว่า เวลาที่เราจำหน่ายทุเรียน มันจะมีเบอร์ A A B เบอร์ C แล้วก็เบอร์ D หรือตกไซส์ ซึ่งส่วนใหญ่จะไม่พูดในประเด็นตรงนี้ พี่น้องเกษตรกรบางท่านก็จะใช้คำว่าคว่ำหนามก็คือทุกเบอร์ยกเว้น ที่มันเป็นลูกเล็กมีตำหนิมี หนอนมีราดำมีความเสียหายอันนั้นเราจะไม่พูดถึง ก่อนอื่นครับเราอยากจะ นำเรียนอย่างนี้ว่า เราเป็นผู้ผลิต เราควรจะมีแผนเชื่อมโยงในด้านของการตลาด หมายความว่าเป็น contact farming เป็นเป็นเครือข่ายกับ ผู้ส่งออก คือเรื่องนี้เนี่ย ในบรรดาของ การทำธุรกิจมันต้องมี บริษัทเพื่อการส่งออก ก็จะมีบรรดาเครือข่ายในลง ลงเองอาจจะเป็นของบริษัทหรืออาจจะเป็นของคนไทยที่ทำธุรกิจรับจ้างประกอบการเขาก็ต้องมีแผนเชื่อมโยงมีโรงบรรจุหีบห่อ ในส่วนของตรงนี้เราก็จะต้องมีเกษตรกร ในเครือข่าย ซึ่งเป็นผู้ที่ตกลง ในส่วนของ การ ผลิตแล้วก็นำมาจำหน่าย แต่เนื่องจากในส่วนของปัจจุบันเนี่ยพี่น้องเกษตรกรเองก็จะมีสองแนวคิด แนวคิดที่หนึ่งก็คือ เราไม่ต้องการที่จะไปเป็นเครือข่ายกับในส่วนของบริษัท เราก็จะเป็นอิสระในการจำหน่ายตัดสินใจเลือกขาย หรือเลือกจำหน่ายตาม ที่ท่านต้องการอันนั้นคือส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือต้องการความมั่นคงแน่นอน เมื่อต้องการความแน่นอนก็จะต้องมีสถานที่มีจุดรับซื้อ มีบริษัทที่เป็นผู้รับซื้อแน่นอน เหมือนอย่างสมมติว่าพี่น้องเกษตรกรมีทุเรียนจำนวนมาก แล้วท่านต้องการที่จะเข้าไปเป็นในส่วนของเครือข่ายที่เป็นแผนเชื่อมโยง ที่เขาเรียกว่า contact farming นั้น ก็ยกตัวอย่างเช่นพี่น้องเกษตรกรก็เอาข้อมูลของท่าน ไปที่ ยกตัวอย่างครับลง อาร์ อาร์ ก็คือลงของชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงซึ่งก็จะอยู่ ทางด้านข้างและฝั่งตรงข้ามกับชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุง เราก็ไปคุยข้อมูลว่าเรามีผลผลิตประมาณนี้เก็บเกี่ยวรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้เราต้องการที่จะเป็นแผนเชื่อมโยงเราก็สามารถทำได้ นั่นคือแนวทางที่เป็นมาตรฐาน ในขณะเดียวกันเราก็ต้องเตรียมข้อมูลของเราเตรียมใบ จี เอ พี แล้วก็ประเมินระยะเวลาการเก็บเกี่ยวคร่าวๆ แล้วก็ประเมินปริมาณผลผลิต นั่นคือส่วนหนึ่ง อีกแนวทางหนึ่งครับก็คือ เราก็จะอยู่ณที่จุดของเรา เรามีในส่วนของ ใบ จี เอ พี เรามีทุเรียน ก็จะมีผู้เข้ามาประสานติดต่อมาตกลงมา สำรวจข้อมูลแล้วก็ทำการตกลงซื้อขายกัน ในการตกลงซื้อขายก็จะแล้วแต่ในระดับ ความพอใจอาจจะ แบ่งเป็นมีด อาจจะ เป็นระยะเวลาหรืออาจจะเป็นในส่วนของ การ เหมา ทั้งหมดไม่ใช่แค่ทุเรียนนะครับ เดี๋ยวนี้มังคุดก็มีเช่นเดียวกันเพราะความต้องการของตลาดเพื่อการส่งออกนั้นเขามีอยู่ ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับว่า เวลานี้ ถามว่าทุเรียนเนี่ย มีการตกลงซื้อขายกันแล้วหรือยังก็ตอบว่ามีแล้ว ถ้าฐานข้อมูลเนี่ยพี่น้องเกษตรกรไปดูจากในโลกของโซเชียลได้ตาม Facebook ต่างๆนะครับตามกลุ่ม ก็จะมีข้อมูลออกมา โดยเฉพาะในบรรดาผู้ส่งออกเนี่ยก็จะเริ่มประกาศแล้ว ว่าวันนี้เวลานี้จะต้องการเปิดลงทุเรียนจะซื้อทุเรียน ในราคานี้ราคานี้ อันนั้นก็คือการเปิดรับซื้อที่หน้าลง ถามว่า แล้วในเวลานี้เนี่ยณวันนี้คือวันอาทิตย์ที่สิบนะครับ วันอาทิตย์ที่สิบมีนาคมเนี่ยมีการตกลงซื้อขายกันแล้วไหมมีครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมก็ต้องนำเรียนว่า เป็นการทำสัญญาซื้อขายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะนำมาประกาศได้ เพียงแต่ บอกหรือประเมินให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เห็นได้ว่า อย่างกรณีทุเรียนที่ท่านมีชุดแรก เราลองไล่ดูนะครับทุเรียนดอกที่ชุดบานชุดที่ปลายพฤศจิกาต้นธันวาเนี่ยตอนนี้ก็กำลังจะเก็บเกี่ยวอยู่ในเดือนมีนาเนี่ย ในระดับราคา สามร้อยบาทบวกลบ มันก็จะเป็นเฉพาะราคาที่ ได้เกรดเพื่อการส่งออก ส่วนตกไซส์ก็ไปอีกราคาหนึ่งนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วคนจะไม่พูดถึงอันนี้คือรุ่นแรกของภาคตะวันออกเรา อย่างตอนนี้ พันธุ์ที่เก็บพันธุ์เบาก็อย่างกระดุมนะครับ ส่วนหมอนทองก็จะมีนี่คือรุ่นแรกที่ดอกบานปลายพฤศจิกาต้นธันวา ส่วนรุ่นต่อมา รุ่นนี้เนี่ย เราลองมาดูครับรุ่นต่อมาก็จะมีการ บานอยู่ในช่วงของ เดือนธันวาคม ถ้าเราลองไล่ดูครับตั้งแต่สิบห้าธันวายี่สิบธันวา รุ่นนี้เนี่ยจะเก็บเกี่ยวอยู่ในช่วงของกลางเดือนเมษาไป ถามว่า รุ่นนี้ส่วนใหญ่ ในระดับราคาเนี่ยเขามีการเหมากันไหม ก็มีนะครับในการตกลงซื้อขายเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งคืออยู่ในเกรด เพื่อการส่งออก ที่เหลือปัดลงมาก็เป็นอีกราคาหนึ่ง ราคาก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วถามว่ามีอีกกรณีอื่นไหม ก็มีกรณีเรื่องของการคว่ำหนามเช่นเดียวกัน ในการคว่ำหนามก็ต้องเข้าใจนะครับว่าไม่ใช่ทุกลูก ลูกเล็กป๊อกแป๊ก ตำหนิ มีศัตรูพืชอันนั้นเราต้องไม่พูดถึง ก็อยู่ในระดับสองร้อยบวก หมายความว่าทุเรียนที่อยู่ในช่วงของเดือนเมษายนเนี่ย จากกลางเดือนเมษาไปหรืออะไรก็ตามครับราคามันก็ยังอยู่ในระดับสองร้อยบวกขึ้นไปเล็กน้อย อันนี้ก็อยู่ในข้อตกลงคือถ้าเราเล่าอย่างนี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรก็พอจะได้ประโยชน์จากการรับฟังว่าเออถ้าเรามีรุ่นนี้เราก็พอรู้ นะครับสำหรับหมอนทองเพื่อการส่งออก คือประเด็นอยากจะย้ำว่าอันนี้จะเป็นทุเรียนที่ผลโตก็เราจะเก็บเกี่ยวในชุดต้นเดือนเมษาแต่ว่ามันอาจจะไม่หมดนะครับมันอาจจะยืดไปได้อันนี้ก็จะได้ ในส่วนของตรงนี้ ส่วนในด้านข้อมูลที่พี่น้องเกษตรกรอาจจะได้พบเห็นตามกลุ่มตามสื่อโซเชียลต่างๆก็จะเริ่มเปิดรับซื้อ ตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปในแต่ละจุดแต่ละอะไรก็ตามก็ก็จะมีการประกาศราคาออกมาก็ไปติดตามกันได้นะครับตรงนั้นอาจจะเป็นราคาหน้าลงซึ่ง รายละเอียดเราคงไม่มานำเสนอ ทีนี้เรามาดูต่อว่าแล้วหลายท่านเนี่ย ก็บอกว่า ผลผลิตชุดนี้ไม่ค่อยมีชุดที่จะเก็บมีนาก็ไม่มีต้นเมษาไม่มีมีอยู่ปลายเมษานิดหน่อยทีนี้เราก็ต้องมาดูครับว่าในส่วนของ ทุเรียน ดอกที่เป็นบานชุดใหญ่ธรรมชาติชุดแรก อันนี้ธรรมชาตินะครับ ก็คือ อยู่ในชุดวันที่ยี่สิบห้าธันวา ถึงสิ้นเดือนไปจนถึงห้ากุมภา มกราขออภัยนะครับยี่สิบห้าธันวาไปจนถึงห้ามกราเนี่ยบางครั้งอาจจะเป็นรุ่นเดียวกัน แล้วก็มีโอกาสที่จะเหลื่อมกันอยู่มากทีเดียว ซึ่งถ้าหากว่าเราลองมานับวันดูยี่สิบห้าธันวาก็จะกลายเป็นมกรากุมภามีนาเมษา พอเมษาสิ้น ราคาก็จะเริ่มเปลี่ยน แสดงว่า ดอกชุดที่บานวันที่ห้ามกรา เราก็ต้องมาไล่ดูโดยประมาณนะครับตามระบบราชการคือหนึ่งร้อยยี่สิบวันมกราก็เป็นกุมภามีนาเมษาก็คือพฤษภาคมถามว่า ชุดนี้มีราคากันแล้วหรือยังก็ตอบว่ายังไม่มีนะครับ ยังไม่มีการเปิดตัวยังไม่มี การแสดงข้อมูลในเชิงเหมา ด้วยเหตุอะไรก็ด้วยเหตุว่าในส่วนของทุเรียนชุดนี้มีปริมาณกระจายตัวมีความ ต่อเนื่องแล้วก็มีปริมาณมาก พูดกันง่ายๆว่าทุเรียนเราจะดกอยู่ในเดือนพฤษภานะครับแล้วก็รุ่นเดือนมิถุนา ตัวเลขราชการที่ออกมาแล้วผลผลิตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตะวันจันทบุรี ห้าแสนนะครับ มีระยองอีกแสนแสนกว่าตลาดก็หนึ่งแสนรวมแล้วแปดแสนตัน ตัวเลขนี้ทำให้บริษัททุกบริษัทส่วนใหญ่ก็ ยิ้มแล้วก็ตั้งหลักรอรับ นั่นคือตอบได้เลยว่า เดือนพฤษภาคมไม่มีตัวเลขไม่มีข้อมูลนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาดูต่อว่าเอาถ้าหลังจากผ่านเดือนพฤษภาไปเนี่ยมันก็จะมีดอกชุด ต่อมาคือ ห้ากุมภา ถึงสิบกว่ากุมภา ถ้าเราลองไล่ดูนะครับกุมภามีนาเมษาพฤษภาก็คือเดือนมิถุนา ชุดนี้ก็ยังมีปริมาณอยู่ในระดับหนึ่ง เดือนมิถุนาหลายท่านบอกชุดนี้แหละเป็นชุดที่เริ่มขาดตลาดแล้วราคาก็น่าจะดี คือเราพอได้ประเมินนี้นะครับ ก็แค่ได้แค่ประเมินเท่านั้นว่า ภาคใต้เอง ก็มีน้อย ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือปีนี้เป็นปีที่เกิดการเปลี่ยนแปลงดินฟ้าอากาศออกดอกได้ดีออกดอกได้มากออกดอกได้เร็วก็จะหมดรุ่นนี้ไปเพราะฉะนั้นเลยกลายเป็นว่ารุ่นนี้ที่บานที่ห้ากุมภาเนี่ยจะมีตะวันออกกับภาคใต้ตอนบน ก็รอรับราคากันไปนะครับอันนี้ ส่วนชุดสุดท้ายที่เพิ่งผ่านการบานมา ก็คือ ที่บานในช่วงของ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็คือเดือนมีนาคม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมีนาคมเนี่ยชุดนี้มีปริมาณที่น้อยในภาคตะวันออกเราแล้วก็เจอฝนอาจจะไม่สามารถคำนวณผลผลิตได้อันนี้ก็คือเล่าสู่กันฟังในส่วนของทุเรียน ส่วนของ ราคาและการตลาด เมื่อเราได้รับข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่เป็นแหล่งยืนยันแน่นอนเราก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังสรุปทุเรียนณเวลานี้ ราคามีการเปิดตัวเรียบร้อยนะครับส่วนด้านของการเหมา มีการเหมาตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันณถึงสิ้นเดือนเมษายนทุเรียนหมอนทองก็ยังอยู่ในระดับ สองร้อยบาท ขึ้นเล็กน้อย แต่ในส่วนของทุเรียน ในปีการผลิตนี้ ผมจะนำเรียนให้เห็นภาพเลยนะครับว่าเมื่อถึงณเวลาแห่งการเก็บเกี่ยว เราอาจจะไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้อันเนื่องมาจากทุเรียนในสวนมันเหลื่อมกันหลายรุ่น เราไล่ลำดับการบานนะครับยี่สิบห้าธันวา สิบห้ามกรายี่สิบห้า แปดมกราห้ากุมภาเนี่ยมันจะกลายเป็นในส่วนของ เนื้อภายในไม่ได้ คือถ้าระบบราชการเนี่ยเขาเน้นที่เปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ชะนีนะครับหรือพวงมณี สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับหมอนทองแต่บรรดาลง หรือผู้ประกอบการผู้ซื้อกรอบแข็งเหลืองหวานมันก็คือคุณภาพเนื้อภายใน มันต้องมีองค์ประกอบเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับจะเป็นประเด็นที่จะทำให้การตกลง ในการซื้อขายไม่เป็นไปตามข้อตกลง ดังนั้นเทคนิคการจัดการคุณภาพเราจะต้องมานำเสนอให้เห็นภาพต่อเนื่องเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในเวลาเก็บเกี่ยว ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราสักครู่หนึ่งก่อนครับ
แจ็คเก็ต แจ็คเก็ต สารกำจัดเพลี้ยไฟ หนอนชอนใบ ในมังคุดทุเรียน และไม้ผลทุกชนิด ปัญหาลูกลายในมังคุด ทุเรียนหนามติดจะหมดไป ถ้าใช้แจ็คเก็ต แจ็คเก็ต อัตราการใช้น้อย พลังแรงเต็มสูตร เต็มประสิทธิภาพ กำจัดเพลี้ยไฟได้อย่างเด็ดขาด มังคุดผิวมัน ทุเรียนผลสวย ผลผลิตขายได้ราคา เพราะใช้แจ็คเก็ต แจ็คเก็ต ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทโซตัส สัญลักษณ์ตราธงลูกโลก
มาแล้วมาแล้วปุ๋ยเกรดดีชาลีเฟรดปุ๋ยเกรดคุณภาพจากประเทศเบลเยียมมีหลายสูตรให้เลือกสูตรเร่งต้นชาลีเฟรดสูตรสามสิบ ยี่สิบ สิบสูตรยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบและสูตรยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดสูตรเร่งดอกชาลีเฟรดสิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ดและสูตรสิบห้า สามสิบ สิบห้าสูตรเร่งผลชาลีเฟรดสูตรสิบ ยี่สิบ สามสิบและสูตรหก สามสิบสอง สามสิบสองมาพร้อมกับฮอร์โมนสูตรเข้มข้นโปรฟิกเอนไซม์กล่องสีแดงสูตรเร่งต้นบำรุงต้นโปรฟิกเอนไซม์กล่องสีเขียวสูตรเร่งดอกบำรุงผลสินค้าคุณภาพจากบริษัทชาลี เอส คิว เอ็ม ประเทศไทยจำกัดชาลีเฟรดปุ๋ยเกรดดีมีคุณภาพ
ฉันละงงมากเลยผู้ใหญ่ ใครๆก็บอกว่าปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไวกิ้ง ของแท้ต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ แล้วไอ้แบบไหนล่ะที่มันเป็นของแท้
ก็แกไปฟังมากก็เลยคิดมาก ใครเขาจะว่ายังไง ไม่ต้องไปสนใจ แกไปดูที่กระสอบที่เขาเขียนว่าตราเรือใบไวกิ้ง อ่านว่าตราเรือใบไวกิ้งเท่านั้นแหละ ก็จะได้ปุ๋ยดีๆไปใช้แล้ว
ใช่ ถูกอย่างผู้ใหญ่ว่า ตราเรือใบไวกิ้งที่ข้างกระสอบ จะไปอ่านเป็นอย่างอื่นได้ยังไง ก็ต้องอ่านว่าตราเรือใบไวกิ้ง ตราเรือใบไวกิ้ง
พูดติดปาก คุณภาพ ติดใจ ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไวกิ้ง ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากไฮโดรไทยในเครือประวิทย์กรุ๊ป
โมแลนพลังสีฟ้า ออกฤทธิ์เร็ว ปราบแมลงทั้งปากดูดและปากกัด ไม่ว่าจะเป็นแมลงหวี่ขาว ด้วงหมัดผักและเพลี้ยไฟ ดูดซึมได้ทั่วทั้งต้นพืช ใช้ได้กับทุเรียน มะม่วง ส้ม ลำไย กล้วยไม้ ผักกินใบ ผักกินผล และข้าว โมแลนคุณภาพมาตรฐานญี่ปุ่น ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก ยู พี แอล เพิ่มผลผลิตเพื่อเกษตรกรไทย
ท็อปเค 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 สุดยอดปุ๋ยทางดิน สาม พลังบวก สิบสอง หก ยี่สิบสี่ ปุ๋ยไนเตรต ซัลเฟต และธาตุอาหารรองอาหารเสริมที่ครบถ้วน ปุ๋ยนำเข้าจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ดูดซึมไว ขยายลูกโตทันใจ เพิ่มน้ำหนัก สีเข้ม รสชาติดี เพิ่มคุณภาพผลผลิตให้กับเกษตรกร สิบสอง หก ยี่สิบสี่ ท็อปเค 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 พลังที่คุณสัมผัสได้ ชาลีเฟส ปุ๋ยเกรดดี มีคุณภาพ
มาแล้วชุดปราบไฟท็อปหลังท่อลำเลียงเอวิโตบวกไตรเด็ก ดี เอฟ ใช้ได้ทั้งพ่นและทาเอวิโตสารฟูออกซาสโตรบินนวัตกรรมใหม่ไซรัมโปรเทคโนโลยีป้องกันและกำจัดเชื้อราทุกชนิดเกรดพรีเมียมไตรเด็ก ดี เอฟ สารแมงโคเซบสูตรดิสเพอร์สเทคโนโลยีอนุภาคเล็กกระจายตัวรวดเร็วไม่ฟุ้งกระจายเพิ่มประสิทธิภาพในการก่อติดต้นและใบพืชในอัตราการใช้เอวิโต้ร้อยซีซีบวกไตรเด็ก ดี เอฟ สองร้อยกรัมผสมน้ำหนึ่งลิตรทาแผลที่ต้นแล้วทาให้ทั่วหรือใช้เอวิโต้ร้อยซีซีบวกไตรเด็ก ดี เอฟ สองร้อยกรัมผสมน้ำสองร้อยลิตรฉีดพ่นให้ทั่วต้นนอกจากกำจัดเชื้อไฟทอปเทอร่าแล้วยังสามารถครอบคลุมโรคพืชที่สำคัญในทุเรียนได้แก่โรคกิ่งแห้งและโรคเชื้อราสีชมพูได้อีกด้วยสามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเคมีเกษตรใกล้บ้านท่านนะครับ
ขณะนี้มีรายงานว่าเกษตรกรชาวสวนทุเรียนสามารถหยุดการระบาดของเพลี้ยปุยฝ้ายได้แล้วด้วยโตกุไทออน เพราะโตกุไทออนเป็นสารเคมีที่ใช้กำจัดเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยหนอนผีเสื้อและแมลงอื่นๆได้หลายชนิดโตกุไทออนเป็นสารในกลุ่มน้ำมันชนิดเดียวที่เป็นยาเย็นมีฤทธิ์ตกค้างสั้นเพียง สิบห้า วันจึงพ่นได้ทุกระยะการเจริญเติบโตใช้โตกุไทออนที่อัตรา สองร้อย ถึง สามร้อย ซีซีต่อน้ำ สองร้อย ลิตรร่วมกับสารจับใบไฮดรอยทุกครั้งเมื่อพบการระบาดโตกุไทออนสินค้าดีมีคุณภาพจากบริษัท ยู พี แอล ประเทศไทยจำกัดหาซื้อได้ที่ร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้ครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน ฟังสาระกันต่อได้เลยครับ ทีนี้มาดูมังคุด ท่านที่มีมังคุดก็ ดีใจนะครับท่านที่มีผลผลิตปีนี้ตอบได้เลยว่าสวนไหนได้ก็คือได้ สวนที่ไม่ได้ยังอีกมากมายครับ ที่ไม่ออกดอกแล้วขณะนี้ก็ถือว่าหมดฤดูกาลหรือหมดเวลาไปแล้ว ดังนั้นจึงอยากจะนำเรียนอย่างนี้ว่า มังคุด ที่จะเก็บเกี่ยวรุ่นแรก อยู่ในช่วงของปลายเดือนมีนาคมเพราะว่าเรามีสถิติอยู่แล้วว่า ยี่สิบห้า มีนาของทุกปีเนี่ยเราก็จะมีมังคุดเข้าสู่ตลาดในระดับราคาก็เป็นระดับราคาคล้ายๆกับกรณีทุเรียนครับเปิดตัวเรียกแขกหรือเชิญ พี่น้องก่อนนำผลผลิตเข้าสู่โรง ในระดับทุกปีก็อยู่ที่สองร้อยบาทมันก็เป็นไปได้นะครับอันนี้คือคือต้องอธิบายตามนี้ก่อน ส่วน ในด้านของผลผลิตชุดนี้จริงๆเนี่ย เวลานี้ ผลโต สิ่งหนึ่งที่ผมเองอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรไปดูนะครับไปสังเกต ผล และสีของผิวมังคุดจะเป็นตัวกำหนดครับ วันนี้ถ้าท่านมีมังคุดที่เริ่มเปลี่ยนสี เป็นสีเขียวก่อน คือมันจะขาว อมเขียว และ จากเดือนนี้คือเขียว อมขาว เขียวมากขึ้น ถ้าเขียวอมขาวเนี่ยตอบได้เลยว่าอย่างน้อยอีก หนึ่งเดือน แต่ถ้าเป็นเริ่มเขียวครับวันนี้เริ่มเขียวแล้ว เราก็บอกได้ว่าอีกประมาณยี่สิบวัน นะฮะ อีกยี่สิบวันก็เท่ากับว่าต้นเดือนพฤษภาคมเอ่อต้นเดือนเมษายน เราจะมีมังคุดเข้าสู่ตลาดแล้วมังคุดชุดนี้ จะยาวต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่พฤษภาเป็นต้นไปตลอดทั้งเดือนแล้วก็ไปถึงเดือนมิถุนายนสิ้นเลย เท่ากับว่ามังคุดมีตลอดเก็บเกี่ยวสองเดือน ดังนั้น พี่น้องเกษตรกรที่จะดูก็คือสีของผิว ถ้าท่านมีมังคุดวันนี้เขียวด้าน คือเขียวแล้วด้าน ก็แสดงว่า ในวันที่ยี่สิบห้ามีนาท่านจะมีมังคุดเก็บ แต่ถ้าเป็นเขียวธรรมดา ก็จะอยู่ในเดือนเมษาซึ่ง ถามว่าระดับราคาของมังคุดในเดือนเมษายนปีนี้เป็นอย่างไร ดีแน่นอนครับเพราะว่า เหตุผลคือเป็นมังคุดชุดคุณภาพเป็นมังคุดที่บางสวนได้ ผลผลิต แล้วก็เป็น ชุดใหญ่ในบางสวน คือเดือนเมษายนตลอดทั้งเดือนเดือนพฤษภาคมตลอดทั้งเดือน ส่วนที่จะไปถึงมิถุนาเราจะยังไม่พูดถึงนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะ มีผลกระทบ กับเรื่องของความเสียหายอันเกิดจากเนื้อแก้วยางไหลแล้วก็ผลผลิตชุดหลังเนี่ยจะลูกเล็กลงเล็กลง ดังนั้น ประเด็นที่ท่านถามว่าแล้วชุดเดือนเมษายนเนี่ย ราคามันจะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทไหม พี่น้องเกษตรกรครับก็ต้องอยู่นะครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ